เอาขึ้นรถขึ้นมาหลับครับเป็นกระเล้งง้อเงี้ย
งอเงียนิดนึงเลือกห้องเลยค่ะ
ครับ
เลือกห้องเลย
ตอนนี้มาเบิ่งบ้านอยู่หมู่บ้านเจติยานะครับที่ที่ผมจองไว้นะครับวันนี้ก็พาน้องเพชรน้องพลอยแล้วก็แอนมาดูเพราะว่าวันนั้นผมมาดูคนเดียว
เราตื่น
แต่ก็พาแม่ครับพ่อมาพร้อม นะครับเดี๋ยวเราไปไปเลาะดูก่อนมีตรงไหนบ้าง
อายายายไม่ดีใจไม่ดี
มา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 
ยายาย
เดี๋ยวให้พี่อ้อม พาเดินครับ
ไปดีค่ะ
เพราะว่าวันนั้นผมมาคนเดียวเดี๋ยวถ้าผมตัดสินใจคนเดียวมันจะไม่ดี
ได้ ได้เลยค่ะอันนี้ก็จะเป็นห้องรองเท้า
อ๋อเป็นห้องรองเท้า
อ่าใช่ค่ะเป็นห้องรองเท้า
พอไหม
ไซส์ไซส์ที่เราที่นี่ก็คือเป็นไซส์เดียวกันเลย
เป็นห้องรองเท้า อ๋อใช่เดียวกันเลย
ใช่ค่ะไซส์ใหญ่
เป๊ะเลย
ใช่
อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะทานอาหาร
ใช่ค่ะตัวนี้เป็นมุมรับประทานอาหารก็เป็นโถง
ว้าแม่ เขาเอาห้องสีเลยเนาะแต่ว่าพอพอว่าพอ
นี่เป็นพวกแต่ว่าออฟฟิศทำที่ห้องพักก็ได้
อืม
ใช่ค่ะข้างบนก็มีห้องอีก
คิด เราก็มีห้อง
มามา
สวยไหมคะ สวยไหม
หนูหนูว่าอันนี้ก็ดีนะแบบมันมันก็เป็น
อันนี้เป็นครัวฝรั่งใช่ไหม
ใช่คือคือเราทำอย่างนี้เลยไหม
อันนี้เราสามารถดีไซน์ได้เพราะว่าอันนี้ลงโครงการวิ่งเล่นได้เลย
จริงเวลา
อันนี้เขาโชว์เฉยๆ
อาหารอะไรอย่างเงี้ยเราก็วางตรงนี้ได้เนาะปกติ
ใช่
น้ำโน่นนี่นั่น
ใช่
ดี
ห้องน้ำแขก
อันนี้ใช่ค่ะ
สวยไหม หนูชอบไหมใครชอบยกมือขึ้นสิ
ห้องน้ำแขกสมมติว่าแขกมาก็คือตามนี้
นี่
นี่นะ
เลยค่ะ
นี่นะ
ยิ้มเลยค่ะยิ้มเลยค่ะยิ้มสวยเลย
อืม
ตรงนี้เราจะกั้นแบบนี้ก็ได้
เทียมแดง
ใช่
มายูทูบเบอร์
นี
ครัวไ
่
ก็จะมีห้องเก็บของในครัว
ทย
มีห้องเก็บของ
ด้วย
โอ้
อีก
นอนไหนมาสมองได้เนี่ย
โอ้ขี้เกียจ
ผัวไทยเนี่ยแม่
ห้องแม่บ้าน
ผัวอีสานข้างนอก
แมน
แม่บี
ตรงนี้ก็สามารถที่จะแบบเหมือนต่อต่อแบบ
อันนี้ก็ซักล้างได้นี่
ได้
โอ้
แป๊บมากวาง
แม่บีนี่มาเบิ่งของแม่บีนี่เร็ว
ใช่
เราหาไม่เจอ
เออ
ตาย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 
ชอบไหมคะ
เข้าต่อข้างๆออกอีกก็ได้
อืม แจ่มแดงอองตอง อันนี้เป็นอะไรคะ
เป็นห้องน้ำค่ะห้องน้ำแม่บ้าน
ห้องน้ำ อ๋อห้องน้ำห้องน้ำแม่บีเข้าตรงนี้
ใช่ก็ให้ให้แบบนี้
โอ้ดีเลยค่ะ ไม่ต้องบิว
เรามาดูห้องห้องนอนเด็กๆนอนอยู่ข้างล่างก่อน
สวยมาก ใช่
เด็กๆต้องนอนอยู่ข้างล่างก่อน
นี่ไง
เสร็จเรามีห้องน้ำในตัวทุกห้องเลยเพื่อความเป็นส่วนตัวของของเด็กๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าเผื่อโตขึ้นเผื่อเป็นสาวก็จะได้มีพื้นที่ของเขาเลยค่ะ
ครับ อืม
ห้อง sizing ก็ประมาณสามสิบห้าตารางเมตรใหญ่เลย
เขาเป็นสาวก็เอาขึ้นข้างบน ข้างล่างเป็นคุณย่าคุณยาย
เอ่อ
ก็มี
มีค่ะมีค่ะ
อ๋อ เข้าตรงนี้เลยอุ้ยดีจังเลย
โอ้
อันอันอันเนี้ยคือถ้าถ้าเป็นของเราคือเราต้องก็ต้อง built-in ใช่ไหมคะพ่อ
ใช่ค่ะแต่ว่าเรากั้นห้องแบบนี้ไว้ให้ค่ะ
อืม
อ่ามี space
น้ำที่นี่คือเป็นหินอ่อนหมดเลย
เขาเปลี่ยนไหมเขาเปลี่ยนใจไหมคะ
ใช่
เขามีเปลี่ยนใจบ้างไหมคะ
อันนี้คือขายแล้ว
เดี๋ยวอ้อมแนะนำ interior ให้บ้านนี้ขายแล้วค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะ
ได้
ตัวเองดูอันนี้คือ
อ่ะแอนแอนจะบิวอย่างนี้เลยนะพ่อ
มันเป็นหินอ่อนแผ่นเดียวเด็ก
เนี่ย ใช่ห้องแต่งตัว
ป้า ด
ห้องเด็ก
แต่งตัวเด็ก
ห้องน้องเพชรน้องพลอยอยู่ข้างล่าง
อันนี้ยังเป็นห้องเล็กนะคะ
เดี๋ยวเป็นสาวก็ขึ้นข้างบน
งงมากดูตื่นตาตื่นใจมากเลย
อันนี้ห้อง อืม อืม
อืม
อืม
สี่นั่นสี่เพื่อนอะเพื่อนอะ
อืม
จบนะ
ก็ใช่ค่ะก็เปลี่ยนเป็นกระจกบาน
หก เจ็ด แปดเก้าสิบ
ตรงนี้ก็จะเป็นห้องโถง
ขอก็ชอบ
ห้องนี้จะเป็น master bedroom นะคะ
สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด
กว้างมาก master เนี่ยจริงๆเราดีไซน์
สิบเก้า
ให้เป็น
ยี่สิบโอ้ยนี่ห้องคุณแม่ค่ะ
อืม
กระเป๋าคุณแม่ที่วางกระเป๋าสวยจังเลย
ป้านอนได้อีกเนี่ยนี่แม่
นอนได้ทั้งครอบครัว
โอ้
ซ้ำ
ใช่
แง่นหลังเฮ้าหลังนึงไปแล้ว
แล้วก็จะ take view แบบลำก็สามารถทำเป็น walk-in closet ได้
นั่งหน่อย
แม่
ก็จะมีห้องน้ำ
แม่แม่เบิ่งนี่
กว้างเราก็จะกั้นว่าฝั่ง
เบิ่งทางหลังดู
จ้าดูเลย
พอไหม
ทางหลังงามๆครับเดี๋ยว
โอ้ยบักละ เก็บใส่ลังน้ำ
อืมของอยู่ใต้บ้านใดเฮาก็สิหมดบัดนี้ล่ะ
แล้วก็จะเป็นห้องน้ำแล้วก็ห้องน้ำ
ป้า
ห้องน้ำก็กว้างเลย
นี่
อ่างล้างหน้า
เพชรพลอย
สองอ่าง
อืมอ๋อห้องน้ำ
อุ้ยขึ้นได้เพราะอะไรนี่
ได้ครับได้เลยอ่า
อันนี้เรายก step ให้หนึ่งก็คือเพื่อเพื่อเพิ่มความหรูหราด้วยสองก็คือเป็นการแบ่ง
อ่ะตึง
layer
มามามา
เหมือนเวลาที่เราอาบน้ำตรงนี้อาจจะเปียก
เอออะไรลูกหืมห้องน้ำ
ขออนุญาตเก็บภาพน่ารักมาก
ได้เลย
ใครชอบยกมือขึ้นใครชอบยกมือขึ้น
เออ
เฮ้ย ใครชอบยกมือขึ้น
เอาเลย
โอ้โห
อันนี้สอดมือ
เริ่มแงะเงี้ย
อ่ะยกมือขึ้นก่อนใครชอบ
โอ
โอ้ยพี่พลอยชอบคนเดียว
โอ้้ นี่พลอยชอบ
หนูชอบเลย
เอาช่างงัดแงะเราไป
อ๋อนี่ห้องน้ำปิดปิดปิดเออปิดไว้ลูกปิดไว้เอ
อุ้ย พอดีเลยค่ะกำลัง
ใช่ค่ะ
อ
แบบ
ปิดไว้
ไม่ไม่ไม่เพราะว่าแต่แต่ละห้องเราดีไซน์แบบกว้างค่อนข้างกว้างเลย
ใช่ สวยจังเลยสวยจังเลย
ครับ อินพิง
อืม ดูดีไซน์ว่าพ่อจะเอาอย่างนี้เลยไหมเนี่ย
อืม
ว้าย
เอาเผื่อเขามีเสนออีก
จริงๆถ้าเกิดเออเขาเรียกว่าอะไร
ของเล็กๆน้อยๆ interior ที่ออกแบบหลังอื่นๆเผื่อจะดูว่า
ว้า
ว้า
ว
วนำทะเลมีชอบ
ทองคำ